น้องโบครับ
เจ้า
ถ้ามาแอ่วแจ้ห่มนี่นะ
เจ้า
มีที่พักนักกอ
มีหลายตีนะเจ้า อย่างเช่น แอ่วอิ่มนะเจ้าลีลาวดีรีสอร์ทผาแดงรีสอร์ทเดือนแดงรีสอร์ทนะเจ้า แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะปาไปพอตีแอ่วอิ่มก่อนนะเจ้าเนาะ
ครับ
เจ้า
เพราะว่ามี FC ถามน้องโบมันก็
เจ้าแม่นแล้วเจ้า มี FC ถามน้องเยอะแยะเลยเจ้าว่าถ้ามาแจ้ห่มเนี่ยต้องไปพักที่ไหนได้พ่องน้องโบก็เลยปามาเลยเจ้า
<laughs>
<laughs> เจ้า เดี๋ยวเราไป
ที่แรกนี่คือที่ไหน
ตีแรกเดี๋ยวตีจะปาไปก็คือแอ่วอิ่มนะเจ้า
แอลอิมอ๋อ
เจ้าตัวมาเลยเจ้า
แอลอิมนี่อยู่ตรงไหน
แอ่วอิ่มก็จะอยู่ ก่อนขึ้นวัดเฉลิมพระเกียรตินะเจ้า
ครับ
จะอยู่ขวามือเจ้า หรือว่าจะเลยอำเภอตัวอำเภอเลยสำนักงานอำเภอแจ้ห่มมาน้อยหนึ่งอยู่ขวามือเจ้า
ครับ มันตรงข้ามอยู่กับอะไรนะ
อยู่กับแขวงทางหลวงก็เจ้า ตรงข้ามแอ่วอิ่มนี่นะเจ้า ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเหมือนจะเป็นแขวงทางหลวงอะไรอย่างหรือเปล่า
อ๋อครับ
ถ้าจำมาผิดนะเจ้า
ครับ
<laughs> เจ้า ถ้ามาบ่ถูกก็โทรหาน้องโบได้เจ้า <laughs> เจ้า
<laughs> Google Map ก็มีเนาะ อ๋อละเออเราไปดูว่า
ป่าเดี๋ยวเราไปพอตีพักร้านแอ่วอิ่มกันนะเจ้า
ครับ เพราะว่า
แอ่วอิ่มนี่ยังนอกจากมีตีพักก็ยังมีเป็นร้านอาหารด้วยนะเจ้า
ครับ
เจ้าอาหารเปิ่นลำมีเมนูเกี่ยวกับปูหลากหลายอย่างหวัดดีเจ้า วันนี้จะปามา ปา FC มาพอห้องพักที่แอ่วอิ่มนะเจ้าบ่ฮู้ว่าแอ่วอิ่มเปิ้นมี ห้องพักราคาเท่าใดพ่องนะเจ้า
มีหลายราคานะจ๊ะ
เจ้า อย่างห้องที่เฮามานี่เราก็คือราคา
อันนี้เป็นหลัง
เจ้าเป็นหลัง
ละ 1,000 3,000
หลังละ 3,000 เลยเจ้า สามารถนอนได้4คนนะเจ้าเนาะ
ห้องนอนอีก
ห้องละ4คนมันก็จะนอนได้
ห้องนอนห้าคน
ห้องพุ่น5ได้ทั้งห้องนะเจ้า
ห้องนอนสองคน
2คน เป็นหลังนะเจ้าถ้าเหมาหลังก็คือ
อ๋อ ถ้าเป็นหลังก็จะได้สักกี่ห้อง
เจ้า
สาม
3ห้องเจ้า
สามห้องครับ
เจ้าก็จะได้อยู่ประมาณ5เป็นประมาณ 11 คนเนาะเจ้าเนาะประมาณ11คนเจ้า
นอนได้เป็น10 คนละ ค่ะ
11คน
3,000นะเจ้า ห้องกว้างสะอาดเจ้า
อืม เข้าไปดูหน่อยเนาะ
เจ้า ถ้าเขาเอาเป็นห้องนี่ไม่ได้เนาะเจ้าเนาะต้องเหมาเป็นหลังนี่เนาะ
อันนี้เป็นหลังก็ได้
เป็นหลัง
อันนี้ต้องเป็นหลัง
เป็นห้องก็ได้
เจ้าเป็นห้องก็ได้เจ้าเจ้า ถ้าเป็นห้องก็คือตกห้องกี่บาทนะเจ้า4คนอย่าง4คนเนี่ย
ก็แล้วแต่ว่า
เจ้า
ห้องนั้น มัน3,000มันก็ต้องนี่นะ
นี่เป็น ครับ
เจ้ามีห้องน้ำในตัว
อืม
ที่พักสะอาดดาวเตียงหนานุ่มนะเจ้า
ครับ ห้องนี้มีได้นอนในสี่คน
ได้ 4คนนะเจ้าเห็นห้องหนึ่งก็จะนอนได้5คนนะเจ้า
ป้าผมไปดู ห้องต่อไป
น
นำ
ำเจ้าของถิ่นเนี่ยก็บ่อยโฮตีเนี่ย ห้องนี้กว้างขวางเจ้า ห้องนี้กว้างเจ้า ได้5คน เจ้า มาเป็นหมู่มาเป็นคณะนอกมาได้นะเจ้าเนาะ
อันนี้เป็นคณะเลย
เจ้า มีห้องน้ำในตัวนะเจ้า
อืม ครับ
สะอาด
ห้องน้ำในตัว
เจ้า
อืม
มีแต่เตียงเป็นแบ่งนอน
ครับ
เจ้านอนเป็นหมู่ถ้าจะม่วนนะเจ้าเนาะเป็นทริปเอว
ได้เคี้ยวกันแน่เนาะ
<laughs> คำมากับพอกเน่งเนาะ
อืมทุกห้องมีแอร์หมด
<laughs> เจ้ามีแอร์ในตัวตัวเจ้า
มีห้องน้ำในตัวหั้น
เจ้า
จะตั้งเป็นวงก็ได้
เจ้าตั้งวงก็ได้สบายมากนะเจ้า
<laughs>
มีโต๊ะให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจอยู่ตั้งนานเลยนะเจ้ามีเก้าอี้
ครับ อันนี้ โซนนี้ต้องฮ้องว่าเป็นหลัง
ไม่ห้อง
เจ้าโซนเป็นหลังนะเจ้าเนาะ
ครับ
แล้วมีห้องหนึ่ง
อันนี้ ห้องที่สามของหลังนี่
เจ้าห้องนี้จะนอนได้2คน
ครับ
เจ้า
เปิดไฟให้ดูเลยครับ
สะอาดมีเตียงแยกนะเจ้ามีห้องน้ำในตัวมีแอร์พร้อมนะเจ้า
อ๋อ ครับ
ตั้งบนหันดอกเป็นจะตกแต่งด้วยไม้ไผ่เหมือนกันนะเจ้าเนาะ
อืม
เจ้าหงไม้ไผ่นักเจ้า
ครับ นี่คือห้อง
มีทีวีฮื้อนะเจ้า
ทีวีดูครับ
มีน้ำดื่มอะไรอย่างฮื้อ
โซนนี้ต้องเป็นทั้งหลัง
พร้อมหมดเลย เจ้า
ครับ 3,000 บาท
3,000 บาท ถ้ามาเป็นหมู่คณะ11คนก็มาได้อาจจะนอนได้หนักกว่า11คนนะเจ้าเนาะ
ป่ะ ครับ ครับ
แต่เราต้องเอาที่นอนสำรองมาตัว
<laughs>
<laughs> เจ้าเดี๋ยวเราไปพอหลังอื่นกันเจ้ามีหลายราคานะเจ้าเห็นเป็นว่าเริ่มต้นตั้งแต่ 500 500ขึ้นมาเดี๋ยวเราไปพอห้อง500
เนาะ ครับ
1,200 800แล้วเจ้า
ครับ
ป่ะเดี๋ยวเราไปพอกันเจ้า ป่ะปิป่ะ ช่วยปิดสักหน่อยปิดไฟกัน
แล้วก็ปิดกันเดี๋ยวยุงเข้า
อืม
มาเป็นหมู่
ชื่อว่าจันกระจ่างหนึ่ง
จันกระจ่างหนึ่ง
<laughs>
สามารถโทรมาจองได้นะเจ้า
เบอร์โทรศัพท์เบอร์อย่างนี้
ถ้ามาแอวใจโฮม เบอร์อย่างนะเจ้าปี
054
เจ้า
357
เจ้า
019
019โทรมาจับจองได้นะเจ้า ช่วง ปลายฝนต้นหนาวนี่หรือว่าช่วงหนาวนี่เนาะ
ค่ะ
บรรยากาศดีมานอนแอวอิ่มนี่แล้วก็สามารถเจ้ามาก็สามารถขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศบนดอยตีวัดเฉลิมพระเกียรติได้ง่ายเนอะ ได้ง่ายแหมน้อยหนึ่งเนาะเจ้าเนาะ
ค่ะ
อยู่ปากทางเข้าวัดเฉลิมพระเกียรติเลยเนาะ
เจ้า เดี๋ยวเราจะไปพอห้อง500กันแหละเจ้า
ค่ะ
ด้านหลังตีพักนะเจ้าบ้านพักก็จะมีตรงหน้านะเจ้า เป็นวิวภูเขานะเจ้า อันนี้ห้อง500นะเจ้า ใครที่จะป้าแฟนมา พักตากอากาศก็เจิญมาได้นะเจ้าเนาะที่แอลอีมันนี่เป็นห้อง500นะเจ้า
อืม
นี่นอนกู เจ้า บรรยากาศด้านหลัง มีตู้เย็น มีทีวี มีห้องน้ำในตัวนะเจ้า
ครับ
บรรยากาศข้างหลังก็จะเป็นตรงหน้าประมาณนี้เลยเจ้า
อืม เป็นตรงนาเลย
เจ้า
อืมโรแมนติกขนาดเลย
ไปเดี๋ยวเราจะไปดูห้อง800ก่อนละเจ้า
เจ้า
เราจะพาไปดูห้อง800นะเจ้า ต้นการนอนนี่ก็คือนี่ห้อง800ก็กว้างนะเจ้า สามารถนอนได้4คนเลยนะเจ้าเนาะตกคนละ200 บาทถูกเจ้า
อืม
มีตู้เย็นทีวี ห้องน้ำในตัว มีแอร์นะเจ้า
ครับ
นี่กระจกใหญ่นี่ก็หันวิวตรงนะเจ้าเนาะ
อืม
มีโต๊ะกินข้าวโต๊ะเจ้า ห้อง800 บาทนะเจ้า
ครับ
เป็นเฮือนไม้เนาะเจ้าเนาะ ส่วนมากก็เป็นเฮือนไม้
บรรยากาศ มองหันตรง
บรรยากาศ หันตรงนะเจ้า ตื่นมาพระเจ้าก็เปิดม่านเลยเจ้า
อืม
มากัน4คนก็ตกแค่คนละ200 บาทบะเป้งนะเจ้า
ครับ
สะอาดเจ้า
อืมอันนี้ราคา800 บาท
800 บาทเจ้าเป็นห้องหนึ่งหลัง แล้วก็มีห้อง
ครับ
ราคาต่อได้แหมก็เจ้า
อันนี้1,500
อันนี้1,500นะเจ้าห้อง 1,500มี2ห้องนะเจ้า1,500หลัง1,500เป็น
มีสองห้อง
อันนี้เป็นหลังเลยมั้ยก็ครับ
เฮือนหลังเจ้า
เจ้า
มันเป็นหลัง
ปันห้า
1,500จะมี2ห้องนะเจ้า อันนี้ก็สามารถนอนได้3คนนะเจ้า
สี่คน
4คนอ๋อ4คนนะเจ้า ห้องนี้จะนอนได้4คน
อ๋อ
เจ้า บรรยากาศดีหันวิวตรงทุกหลังเลยนะเจ้า
อ๋อ
มีตู้เย็นทีวีฮือพร้อมนะเจ้า
อื
มีแอร์
ม
นอนได้4คนนะเจ้า
นอนได้สี่คน
ห้องนี้4คนแล้วก็จะมีแหมห้องหนึ่งเหมือนกันเจ้า
ห้องหนึ่ง
ห้องพุ่นจะนอนได้2
ค่ะ
ครับ
เจ้า
นี่คือสี่คน ครับ
ห้าสี่คน
ห้าคน
5คน5 คน
สี่คนสี่คน
ครับ
ห้องนี้จะนอนได้2ก็คือ7คนนะเจ้าเนาะรวมกัน
อันนี้คือนอนได้
2 คน
เจ้า
สองคน
เจ้า เจ้า มีห้องน้ำในตัวอยู่ด้านพุ่น
อืม
เจ้า มีทีวีฮือนะเจ้า
ครับ
สะอาดราคาบ่แพงนะเจ้าสำหรับ FC เพจsongpanพาเที่ยวอยากจะมาแอ่วเมืองแจ้ห่มก็สามารถมาพักตีร้านแอ่วอิ่มนี่ได้นะเจ้า
อืม ครับ
บ่แพงนะเจ้าเริ่มต้นตั้งแต่500นะเจ้า ก็สามารถโทรมาจับจองได้นะเจ้าหรือว่าบ่เปิ้งใจแอ่วอิ่มก็สามารถโทรหาน้องโบก็ได้เจ้ามีตีแนะนำหลายตีอยู่วันนี้ก็คงปาไปบ่ทั่วถึงเนาะเพราะว่ามันค่ำก็จะมีอย่างเช่นลีลาวดีรีสอร์ทผาแดงรีสอร์ทแล้วก็เดือนแดงรีสอร์ทนะเจ้ามีหลายตีหลากหลายราคาเริ่มต้นเหมือนจะประมาณว่า300ขึ้นไปอะเจ้า
ครับ
จะได้กะโทรมาหาน้องโบได้เจ้าจะยินดีที่จะแนะนำนะเจ้า
ครับ ต้องขอบคุณน้องโบนักๆเลยที่ปามาแอวพอรีวิวพอที่พัก
เจ้า เจ้า
ที่ร้านแอ่วอิ่ม
ด้านหลังนู่นก็มีอีก
เจ้า ด้านหลังนี่จะเป็นหลังกี่บาทนะเจ้าตั้งปุ้นราคา
ทางกุ้นมันจะมี 1,200
แปดอ๋อ1,200ไปดูกระเจ้า
1,200แต่ห้องเดียวแต่มีสองเตียงใหญ่กับหนึ่งเตียงเล็ก
ห้องเดียว สองเตียงใหญ่ แล้วห้องราคา 1,200
และอีกหลังหนึ่งจะมี
อ๋อ
อีกหลังหนึ่งจะเป็น สองห้อง
สองห้อง
แล้วก็
ห้อง1,200ต่างเหมือนกันนะเจ้า
อันนั้น 1,500 คือสองเตียงใหญ่
อันนั้น 1,500 เจ้าก็ตีพักแอลอิมนี่ก็คือจะมีตั้งแต่ราคา500 800นะเจ้าเนาะแล้วก็1,200 1,500 3,000นะเจ้า
แล้วก็ สี่ห้อง ค่ะ 1,200 1,500
ครับ
เจ้า
ค่ะ
ก็ยังตีเฮาได้ปาไปพอกันก็จะมีเจ้ามีที่นอนเยอะ
ครับ เลือกได้ตามสบายเลยเนาะ
เจ้าถ้ามาเป็นหมู่คณะก็แนะนำเป็นห้องหลักพันนะเจ้าเนาะ
ครับ
เจ้า
โอเค
เจ้าวันนี้ก็ขอบคุณนะเจ้า
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เจ้า
เจ้า